สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่เป้สิพามาตำปูปลาร้าแบบ original ตำยังไงให้มันแซ่บสไตล์แม่ใหญ่เป้นะคะ
แรกเอามาใส่พริก พริกนี้แล้วแต่คนชอบเลยแต่เป้สิตำแบบ สำหรับเป้มักเลยเป้แซ่บแซ่บแบบไหนเป้เคยขายแบบไหน ที่คนสั่งบ่อยๆจะใส่พริกประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็พริกแห้ง กระเทียม น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ ครึ่งช้อนโต๊ะ ตำเลยนะคะ ทำไมถึงใส่เครื่องปรุงผงชูรสน้ำตาลไปพร้อมกันกับพริก เพื่อให้แบบเครื่องปรุงมันแตกอะค่ะ ก็มาใส่ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ เอาพอดีพองาม ตำเยอะๆ มะเขือเทศ3ลูก
ทำไมต้องใส่ลูกเขียวและลูกแดงอ่ะ
สีจะได้สวย
สีจะได้สวย
แล้วก็รสชาติออกเปรี้ยวรสชาติมันจะต่างกันนะ
เปรี้ยวนี่ได้จากลูกสี
สีเขียวๆ มันจะได้รสชาติแบบอีกรสหนึ่งอะนะ
เห็ดตามมันเนาะแซ่บ
มะนาวใส่ลูกหนึ่งสำหรับเส้นมะละกอที่จะตำในวันนี้นะคะสำหรับ ประมาณนี้ ประมาณเยอะหน่อยอะค่ะ จากนั้นก็ ใส่ปลาร้านะคะ 1 2 3กระบวยกับอีกครึ่งกระบวยนะคะ
น้ำปลาร้าไม่เป้ใส่เยอะแค่ไหนก็ไม่เค็ม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นัว
ที่
ปรุงเสร็จแล้ว
ใส่เยอะทำไมถึงใส่ขนาดนี้เพราะว่า มะละกอมันเยอะ นะคะประมาณ2หยุบได้ จากนั้นก็มาคุเร ใส่เม็ดกระถินนะจ๊ะ เตรียมปูดองไว้3ตัว ใส่เส้นมะหุ่งเลยจ้า1หยุบ2หยุบนะจ๊ะ นัวมาก กลิ่นก็อลังรสชาติก็เลิศ ตำหุ่งที่แซ่บต้องกลิ่นแบบเตะดังเลยนะคะ เตะกลางแมปเลยภาษา ชาวบ้าน กินตำปูปลาร้าทั้งทีแม่ใหญ่เป๊กอะต้องกินข้าวปุ้นน้ำซาวพร้อมเฮ็ดเองพี่น้องใครอยากเห็นการทำก็เข้าไปเบิ่งที่ YouTube ช่องแม่ใหญ่เป้กินแซ่บไปนำกันนะคะ มีขั้นตอนการทำอยู่ในนั้นนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะที่ใส่มันไม่เค็ม <laughs> มันปรุงมาแล้วมันผสมมาแล้วนะคะ ก็จะมีพริกบดนะคะ แล้วก็ผักลวก ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ หรือว่าใครอยากปรุงเพิ่มก็ได้นะคะแต่เป้จะกินกับส้มตำเป้จะไม่ปรุงเพิ่มค่ะ
มากินแซ่บไปนำกันกับแม่ใหญ่เป้ ทุกครั้งที่เป้กินส้มตำปูปลาร้า ต้องมีขนมจีน แต่ทีนี้เป้ไม่ชอบกินขนมจีนเปล่า ก็เลยเอา พอดีเฮ็ดน้ำนัวไว้นะ น้ำซาวนะ น้ำซาว น้ำปลาร้ากะปิ ไว้ซาวกินขนมจีน ก็เลยเอามากิน ออกคลิปเลยด้วยดีกว่านะคะ ขออนุญาตใช้มือ ตำปูปลาร้า นัวมากนะ เป็นเมนูที่ง่าย แล้วก็อร่อย กินได้ทุกบรรยากาศ ผักเน่า ผักชะอม ข้าวปุ้นน้ำนัว ขออนุญาตกินคำโต ชอบกินสตอมาก อร่อย มีแต่ร้านนครถม ใกล้หมู่บ้าน ก็เลยไปหาสตอ พอดีได้พี่น้องเอ๋ย เหลือสามมัดสุดท้าย ดีใจได้กิน อร่อยสุดความเนาะ ตำบักหุ่ง ความแซ่บมันบ่คือกันทุกคนเลยพี่น้อง บ่ติบ่ว่า สูตรใดก็แซ่บพี่น้อง แล้วแต่คนมัก ความแซ่บของคนเฮาบ่ซ้ำกัน อันนี้แม่ใหญ่เป้บ่ว่ากัน แต่สำหรับแม่เป้นี่ เป็นคอส้มตำโดยแท้แหละไป เพราะว่าหยัง คอส้มตำคือ กินรสจัดรสนัวได้ เพราะว่าส้มตำที่แท้ทรูก็คือ มันนัว มันแซ่บพี่น้อง กว่าสิฮู้ปลาแดกนัวที่ตัวเองต้องการรสชาติแบบใด ค้นตั้งแต่น้อยพุ้น ตั้งแต่อายุ 10 ขวบพุ้นพี่น้อง จนตอนนี้ 30 กว่าแล้ว <laughs> แต่ก็ยังต้องศึกษาต่อว่า ได้ความนัวแล้วเฮ็ดจั่งใดเพื่อมันเข้มข้นอีกแบบหนึ่ง แม่ใหญ่เป้ก็ต้องไปศึกษาอีกเรื่องปลาร้า เรื่องส้มตำนี้ พอรู้แล้วค่ะว่า แต่ละตำยังไง ตำยังไงให้มันอร่อย ตามสไตล์แม่ใหญ่เป้นะ จะหมดแล้วพี่น้อง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปเล็มก่อนนะคะ ขอบคุณ เอา คันได้ยำแล้วก็อยากเว้าแล้วนะพี่น้อง อ่ะ ยำให้แล้วซะก่อน อันนี้ก็ มันจะหมดแล้ว จะหมดทั้งสองอย่างแล้ว ขออนุญาตลาก่อนนะคะ ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ ช่องแม่ใหญ่เป้กินแซ่บไปนำกันนะคะ สำหรับวันนี้ตำปูปลาร้าก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมแม่ใหญ่เป้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เป้ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ